ได้เวลาไปดูงานของส้มพอแล้ว พาไปหน่อย
ค่ะคุณท่าน
ไป
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญดูได้เลยครับ
สวยจังเลยอ่ะ
นะ
ดีมากเลย
ส้มพอป้าหน่อย
คะ
พร้อมที่จะเจอแขกรับเชิญพิเศษกันหรือยัง
สวัสดีครับพี่ส้มพอป้าหน่อย
สวัสดีส้มพอ สวัสดีค่ะป้า
ค่ะ มะเงกพี่กิ่งมาได้ยังไงเนี่ย
พี่กุมภาบอกว่าพี่ส้มพอต้องการคนช่วยนะครับ
ใช่ค่ะคุณกุมภาก็เลยจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินให้พี่กับมะเงกบินตรงมาที่กรุงเทพเลย
ได้ผู้ช่วยมาเพิ่มแล้วเธอคิดว่าจะทำอาหารเสร็จทันไหม
ทันแน่นอนสิคะมะเงกเนี่ยช่วยส้มพอเป็นประจำเลยค่ะส่วนพี่กิ่งเนี่ยก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนยังไงก็ทันอยู่แล้วล่ะค่ะ
ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวจัดห้องไม่ทัน สู้ๆล่ะ
สู้เหมือนกันนะคะ มานี่เร็ว
มาเร็วมาเร็ว
นี่เลยลูกจัดการตรงนี้เลยมา
พี่กิ่งมาช่วยส้มพอตรงนี้ก็ได้ค่ะ
รูปแบบงานจะประมาณนี้นะครับผมฝากเร่งให้ด้วยเดี๋ยวเวลาไม่มากแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ นี่ แกไปหาคนมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย
ในเมื่อเอมห้ามคนในโรงแรมช่วยส้มพอ เราก็จ้างคนนอกที่เรารู้ฝีมือมาช่วยสิ จริงไหมพัก
ไม่น่าล่ะพักถึงว่าหน้าคุ้นๆ เป็นบริษัทนอกที่เราจ้างมาเวลาคนของเราไม่พอใช่ไหมคะ พักลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลยอะ
ส่วนเรื่องอาหาร พี่หาคนมาช่วยส้มพอเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องสถานที่ ถ้าได้ทีมนี้มาช่วยแล้วก็ เสร็จทันแน่นอน
แล้วที่ส้มพอเขาหายไปไหนเนี่ยจนแขกเข้ามาเยอะแยะป่านนี้แล้วยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ยฮะ
ส้มพออยู่ในงานนี้แหละค่ะแต่คงทำอย่างอื่นอยู่
ใช้คนอื่นทำงานแล้วตัวเองมาเอาหน้าทีหลังหรือเปล่า
เอม แน่ใจเหรอที่พูดแบบนี้ถึงส้มพอวะ